ครอว์ฟอร์ดจะสิ้นสุดการเป็นแชมป์ WBA พิกัด 154 ปอนด์ทันทีเมื่อขึ้นชกกับคาเนโล โดยล่าสุดนั้นความพยายามของเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ดที่เขากำลังจะคว้าแชมป์ในพิกัดที่ 5 กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเขาก็จะสิ้นสุดการเป็นแชมป์โลก WBA พิกัด 154 ปอนด์ทันที เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ใน fight กับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรสในศึกซุปเปอร์ fight ในวันที่ 13 กันยายนนี้ ที่จะมีการ stream ทาง Netflix การชกจะเกิดขึ้นที่สนาม Allegiant Stadium ในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็จะทำให้ผู้ท้าชิงหลักของเขาอย่างอาบาส บาราอู นักชกในวัย 30 ปี จากเบอร์ลิน เจ้าของสถิติการชกชนะ 17 ครั้ง ชนะน็อก 9 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง จะได้รับการอัปเกรดเป็นแชมป์ WBA พิกัด 154 ปอนด์เต็มรูปแบบทันที แต่ก็มีข้อแม้ว่าบาราอูจะต้องขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกกับทางเจอเมลชาโล อดีตแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว และในปัจจุบันเขาเป็นแชมป์โลกลาพักของ WBA แต่ที่น่าขันนั่นก็คือการชกในครั้งสุดท้ายของทางชาโล คือการชกกับคาเนโล และจัดขึ้นภายใต้เงื่อนไขการชกเดียวกันกับทางเทอเรนซ์ ครอว์ฟอร์ด ชาโลจากฮิวสตันได้รับอนุญาตให้ขึ้นชกในฐานะแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่น 154 ปอนด์ แต่ตอนนั้นเขาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่ง WBO ทันทีเมื่อเสียงระฆังดังขึ้น และใน fight นั้นคาเนโลก็สามารถเอาชนะชาโลด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ การชกเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 2023 ที่สนามทีโมบายอารีนาในลาสเวกัส และหลังจากนั้นชาโลก็ไม่ได้ชกอีกเลยนับตั้งแต่ค่ำคืนนั้น และต้องรอดูกันต่อไปว่าเจอเมลชาโลจะขึ้นชกชิงแชมป์กับทางบาราอูทันทีหรือไม่ หลังจากที่เขาห่างหายจากสังเวียนไปกว่า 2 ปีนั่นเอง